สวัสดีจ้า เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ มาจ้า มากินข้าวผัดกะเพรามื้อนี้อาหารจานเดียวเด้อของยายอ่าไปใกล้ๆเนาะข้าวผัดกะเพรากับแม่ติ๋วจ้า มาค่ะมา ผัดมาฮ้อนๆเลยจ้ะก็น้ำพริกถ้วยเก่าจ้ะน้ำพริกถ้วยเก่าถ้วยเดิมใกล้จะเบิดแล้วล่ะผัดกะเพราหมูกรอบนะคะคึดอยากจ้าให้ลูกเอาทอดหมูกรอบมื้อนี้ลูกบอกเลยบอกลูกเอาชิ้นน้อยๆไว้ให้แม่เนี่ยแม่จะผัดกะเพรากินคนเดียวนั่นยายก็เลยผัดอืมผู้ใดน้อเฮ็ดคือแซ่บแท้ <laughs> มาจากพูดหยอกๆก็ซ้ำผัดกะเพราหั่นน่ะยายก็ผัดกะเพราก่อนสุกเรียบร้อยยายก็เอาข้าวถ้วยหนึ่งลงไปจ้ะไปผัดยายมักกินจั่งซี้เป็นข้าวผัดผัดกะเพราหมูกรอบนะคะมาจ้ะพริกแดงๆเลยเด้อพริกแดงแล้วบะพริกป่นอยู่ในถ้วยใส่อีกจ้ะมาแซ่บๆนำกันเลยจ้ะพี่น้องจ้าอืมก็สิได้ผัดจั่งซี้อันลูกเอาแบะหมูอันหมูกรอบไว้ให้แล้วยายลืมเอาหัดถุงไว้มันเซากรอบยายเลยมาเฮ็ดข้าวเป็นข้าวผัดกะเพราหมูกรอบอืมอืมมาจ้ะมากินนำยายสุผู้สุคนบ่เอิ้นแต่พี่แต่น้องเด้อเอิ้นพี่น้องชาว YouTube แล้วก็ชาวเรียวชาวสดช็อต <laughs> นี่แหละแต่ก่อนยายติ๋วมักร้องเพลงยายติ๋วร้องเพลงเป็นเด้ออืมแต่เดี๋ยวนี้ยายยายติ๋วป่วยยายติ๋วร้องเพลงบ่ได้เพราะหยังเพราะว่าลิ้นยายติ๋วดัดรอเรือบ่ได้กับอันอันอิหยังก่อนน่ะรอเรือบ่ได้เว้าซะหม้องแล้วโลดมันจะเป็นเป็นมันบ่เป็นชอช้างจ้ะมันจะเป็นซอช้างเป็นคือภาษาถ้าร้องเพลงฟังพู้นนี่ร้องได้หนังสือฉันก็บ่เป็นฉันเด้อสัน ยายเป็นคนมักม่วนมักร้องเพลง แต่เดี๋ยวนี้ร้องบ่ได้คือ ที่จริงกะ ตอนไปไลฟ์สดกับเพิ่นบอกมาเด้อขึ้นร้องเพลงก็อยากร้องนำเพิ่นอยู่ใจหุ้ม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 พู้นนะ ร้องบ่ได้เฮารัดบ่ได้ แต่ร้องบ่ม่วนดอกแต่ใจมัก อืม ขาดบักแตงลืมเอาบักแตงไว้จักหน่วย กับต้นหอม เวียกยายเด้อ ตอนตื่นเช้ามาเดี๋ยวนี้ยายจะตื่นแต่เช้าแน่แต่ว่ายายก็บ่ได้ไปทักเพื่อนปานใดช่วงเช้า ตื่นเช้ามาลูกไปตลาดเช้ามา แม่น้องพาวนี่จะบ่ได้นอนเลยสอดแจ้ง จะไปส่งลูก อันมาตื่นเช้ามาก็อาบน้ำให้น้องพาวหกโมง หกโมงครึ่งอืมแต่งตัวชุดนักเรียนแม่เขาไปส่งแล้วเขาไปตลาดเลย เขามาจากตลาดเจ็ดโมงครึ่ง ยายต้องมาซ่อมผัก เอ่อเฮ็ดนู่นนี่นั่นหั่นหมูให้ลูกที่จะเตรียมจะไปหั่นหมูหมักหมูไว้ไปเฮ็ดราดหน้าผัดไทยอิหยังอะนะซอยกัน นางอุนี่ปล่อยให้นอนกับแม่น้องพาวเอามาแล้วก็ไปนอนเออนั่นแหละ แล้วก็มาซ่อมผักเก็บผักล้างผัก ผักสะเด็ดน้ำ ใส่กระดาษห่อผักไว้จัดใส่กระเช้าไว้ จ้ะ ถ้ามีหมูกรอบยายก็ต้มหมูแล้วก็คือจั่งยายเฮ็ดคลิปเนาะต้มหมูแล้วก็แทงหมู ทอดหมูกรอบให้ลูก เอามาพึ่งไว้มันเย็นแล้วก็เอาจัดเข้ากล่องเขาจะมีกล่องใหญ่ๆใส่กล่องสุญญากาศ ใส่ แล้วก็ อันสุดท้ายก่อนที่แม่ติ๋วจะขึ้นไล่เลี้ยวเด้อ คือหุงข้าวจ้ะหุงข้าวแล้ว ยายติ๋วจะหุงข้าวทุกวันเออ สองโมงครึ่งหม้อแรกแล้วก็สามโมง สามโมงหม้อที่สองอืม แล้วก็ สามโมงครึ่งจะปลุกลูกวันนี้นางอุไปอาบน้ำเก็บของขึ้นรถ จ้ะ ก็คือลูกออกไปร้านค้าแล้วก็คือเสร็จสิ้นจ้ะ เพราะว่าเราขายของร้านที่สองขายกลางคืนแต่ว่าอยู่หน้าบ้านเนี่ย ถ้ามีคนมาสั่งกับปลุกนางอุขึ้นมาผัดให้ แม่ผัดแบบนี้แซ่บได้แม่ เพราะว่าแม่บ่ใส่ผงชูรสบ่ใส่น้ำตาล แล้วก็น้ำมันก็บ่ใส่หลายอันนี้น้ำมันหมูกรอบออก นี่จ้ะ มาเด้อมากินข้าวนำยาย อืม คือในหน้าที่ของยายที่เฮ็ด นอกจากช่วงนี้ยายเฮ็ดจั่งซี้เพราะหยังเลยบ่มีออเดอร์ มีแต่ส้มกับปลาร้าเนื้อแห้งบ่ได้ฝนตกเป็นเดือน แต่ว่ามีลูกค้าสั่งบ่มีจ้ะสั่งเนื้อแห้งมีฝนตกบ่มีหม้องตากได้เฮ็ดตั้งแต่เนื้อหมักคนลางคนอยากกินเนื้อแห้งแม่หมักแบบเนื้อแห้งเด้อหมักหมักแม่จะถามว่าใส่ข้าวบ่ผู้ลางคนก็ใส่ข้าวไปฮอดมันก็คล้ายๆส้มเลยทอดแซ่บจ้ะอืมเทิงเว้าเทิงคุยมันเหี่ยกินผู้เดียวบ่เป็นหยังจ้ะแต่ว่าถ้าไปกินกับคนเยอะๆก็ไม่พูดนะคะอืมมาจ้าเฮ็ดเองแซ่บเองเนาะ <laughs> มีน้องคนหนึ่งแม่ไลฟ์สดเนาะเขาว่าผมแม่ดกเนาะว่าซั่นอืมดกอีหลีจ้ะผมแม่ติ๋วแล้วก็เป็นผมเส้นใหญ่มันก็เลยงอกไว้แต่ว่าเวลาปล่อยผมยาวตอนผมยาวตอนผมดำเนี่ยผมแม่ติ๋วบ่สีดำจ้ะผมแม่ติ๋วเป็นสีเม็ดบักขามธรรมชาติผมแม่ติ๋วจะยาวเพราะว่าสมัยก่อนแต่แม่ติ๋วยังบ่ป่วยนี่แม่ติ๋วจงผมยาวจ้ะแม่ติ๋วชอบผมยาวชอบเล็บยาวจะเข้าร้านเสริมสวยอาทิตย์หนึ่งสองเทื่อเฮ็ดเล็บสระผมแต่แม่ติ๋วจะบ่ได้สระผมแล้วจะเป่าให้มันแห้งสระผมมื้อหนึ่งเฮ็ดเล็บมื้อหนึ่งเข้าสองเทื่อสมัยก่อนสมัยเป็นหนุ่มแต่ว่าเป็นสาวก็บ่แม่นเพราะว่ามีลูกละ เงายัง เงาแล้ว ยายติ๋วก็จะกินเบิดนี่แหละ เพราะว่าผัดแค่สองทัพพีเขา พ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ ก็มานำเสนออาหารจักหน่อยว่าอ้าวยายติ๋วลงตั้งแต่ทอดหมูกรอบคือบ่เห็นเฮ็ดกินจักเทื่อส่วนมากยายจะบ่ค่อยกินหมูจ้ะ ยายจะกินหมูนี่ก็จะกินแบบเนื้อ เนื้อสัน จะมาหมักเกลือหมักนั่นก็บ่ใส่น้ำตาล หมูกรอบนี่ยายก็จะบ่ค่อยกินจ้ะนานๆกินที จบคลิปเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณทุก love ทุกรักทุกไลค์ทุกกำลังใจได้จ้ะเด้อมากินข้าวผัด ข้าวผัด ผัดกะเพราหมูกรอบกับแม่ติ๋วจ้ะอาหารจานเดียวนะคะ บ๊ายบายจ้า love love ทุกคนจ้า